สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> เบิ่งบักหวดขาสุกเป็นแดงๆอยู่พอสิพายากรเฮ็ดต่ออยู่พี่น้อง พูน หน่วยมัน ดกดกดกพี่น้องพุ่น เป็นแดงๆอยู่เห็นบ่ มื้อนี้บรรยากาศเป็นจั่งใดดอกพี่น้องเอ้ย สิพาพี่น้องไปอันนั้นได้นี่ ไปสับหยวกให้งัวเด้อพี่น้อง นี่เอาต้นกล้วยจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เอาไปสับให้งัว งัวว่ามีหญ้ากินซุมื้อนี้โอ้ยแห้งแล้งแรงพี่น้องเอ้ย ฝนก็บ่ตกฟ้าก็บ่ฮ้อง ดูชะอมข้างเรือนยายษร มาเก็บไปแก้วแหน่พี่น้อง มันแห้งแล้งแรงพี่น้องบักนาวก็ตายเบิดหล่นถิ้มเบิดเลย อู้ นี่ล่ะนี่นี่นี่ ข้อมันหักจั่งซี้นี่นี่พี่น้องนี่นี่ ก็เสียต้นไปให้ให้งัวนะพี่น้อง บักนาวก็เหี่ยวถิ้มเบิด โอ้ย ฝนบ่ตกใส่ อืม หากเอาต้นกฐินนี่ไปให้งัวก่อนพี่น้อง อึดโพดเอ้ย บ่ใครได้ออกไปหากระปอกกระปูดอกพี่น้องเอ้ยบ่ใครมี เดี๋ยวนี้ อื้อ วิถีอีสานบ้านนาเฮานี่เนาะมันยากลำบากกันฝนบ่ตกเนาะพี่น้อง เอ้ย ตกแต่บ้านอื่นบ้านนี้บ่ตก นี่บักนาวอีกชนิดหนึ่งเลยบักนาวน้อย เบิ่งพี่น้อง เครือยะนาง <laughs> ไปแกงใส่อันนั้นขี้เหล็ก ขึ้นเป็นปุ่ม อืม นี่หญ้าส่ำนี้เฮ็ดจั่งใดสิไปให้งัวกินได้จึงสิพอกินเนาะพี่น้องเบิ่ง โอ๊ย มันหักได้น้อยๆหนึ่งดอก ผู้ใดบ่มีบักนาวตำส้มก็มาเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่พอได้กินอยู่ต้นนี้ เบิ่งบักหมี่พี่น้องเอ้ยโลนถิ่มเบิดเลย ลมมันมื้อนั้นพัดลงมาโลนลงไปหน่วยหนึ่งแม่พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะต้นกล้วยยายษรสิพันให้งัวพี่น้องจ๋า นี่เด้อ มันบ่มีหญ้าให้งัวก็ต้องฟันให้มันล่ะพี่น้อง อ่ะพี่น้องฟันกกล้วยให้งัวนำกัน มาเด้อพี่น้องมาเด้อซอยแน่ อันมาฟันจังสี่ว่าก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย โอ้ย อ่ะ ต้นบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยมีคนจับให้ โอ้ย มีคนจับให้พี่น้อง เฮ้ย เอาเกียร์สาวเอาเกียร์สาวไง อยู่ดีๆเหรอหัว อือ หอดเนาะ โอ้ยพี่น้องมาจับให้แน่นี่ มีคนจับให้ โอ้ยหอนหอนหอนฝนก็บ่ตกฟ้าก็บ่ฮ้อง ว่าก็มียากิน โอ้ลำบากว่าพี่น้องเป็นชาวนาลำบากแห้งเนาะ มันจะโลกโควิดโคเพิดมาอีกเลย มันก็ทำทาสิตกอยู่แล้วพี่น้องมันมาตกอยู่ ฟ้ากระเด็นฝนกระเด็นอุ้ย ว้ายเมื่อย โอ้ย โอ้ย มาซอยเด้อพี่น้อง มึงหนก เออ เออ ฟันยากเลยนี่ ถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่มียากิน โอ้ยเมื่อยหอนได้พี่น้อง ช่วยหน่อยพี่น้องจ๋าเอ้ย ให้สอนเกิดมาลำบากแท้ เมื่อยเมื่อย อะไรพี่น้องเอ้ย <laughs> ว้ายไม่เปลือกบักแตงนะพี่น้อง นี่ อืม ฟันไว้ให้วัวจ้ะ อืมเห็นบ่พี่น้องอย่างสี่แลนี่มีใบอันนี้แน่ผสมผสให้มันแน่ แล้วก็เอาห้ำใส่มันแน่นะพี่น้อง ว่ายายษรเมื่อยายษรหลีดอก มามาต้นกระถินน้ำกาต่ออีกดี ไปให้วัว เอ๊ะหมานี่เนาะ เอ๊ะ ไป เดี๋ยวไปให้งัวเด้อพี่น้องเอ้ย งัวอึดหญ้าโพด โอ้ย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  โอ้ยหอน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  ว้ายหอนแรงพี่น้อง ว้าย โอ้ยได้สำนีละพี่น้องเอ้ยหอนหอนโพด อื้อ สำนีละ มาเสริมกันแน่หน่อยๆมันกินไปเนาะพี่น้องเนาะ โอ้จะให้กินหัวอาหารแน่พี่น้องจ้าเลือต้นมันสงสารมัน สงสารงัวนะพี่น้อง <laughs> เข้าคอกแล้วไป เร็วลูกหลานเร็ว แล่นเลย หืม ถึงก็ได้กินแล้วนี่ นะกินลูกหลานกินเลย <laughs> ยื่นแนบอยู่ นี่อืมอืม งานส้นกันเฮ็ดหยัง เอ๊ะ จะแย่งกัน แตกเบิดกะละมัง เอ้าบ่ได้กินจ้อยหัวเนี้ย บอกว่าอย่าแย่งกันห่วย เบิ่งเหือยายษรออกพับพับพับ อันนี้ละจ้ะบ๊ายบาย